จับทิศราคาน้ำมันสิ้นสุดขาลงแล้วหรือยังกองทุนบัวหลวงเปิดตัว Be More Digital Magazine เพื่อโอกาสการลงทุนที่ดีกว่า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะประจำวันอังคารที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 วันฉัตรมงคลนะคะซึ่งถือว่าเป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งค่ะของปวงชนชาวไทยนะคะที่จะระลึกถึงการได้อยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะเนื่องจากในวันนี้นะคะถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 65 ปีก่อนค่ะปี 2493 นะคะรัฐบาลไทยรวมถึงพระสงฆ์นิกรเองนะคะก็ได้มีการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมนะคะจัดงานพระราชพิธีฉลองพระเศวตฉัตรหรือว่ารัฐพิธีฉัตรมงคลขึ้นนะคะซึ่งกระทำในบรมราชาภิเษกถวายให้กับในหลวงของเรานั่นเองค่ะหรือก็ตามวันหยุดแบบนี้ยังคงมีสาระดีๆมาฝากเช่นเคยนะคะซึ่งวันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนนะคะน่าจะอยากทราบกันเชื่อเหลือเกินว่าใครๆก็อยากจะมีความสำเร็จนะคะในการดำเนินชีวิตหรือแม้แต่ในการทำงานหรือแม้แต่ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะและหนึ่งขั้นตอนที่จะทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เป็นการเรียนลัดสู่การประสบความสำเร็จก็คือไปนำแนวคิดของผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะไปดูว่าเขาคิดอย่างไรนะคะแล้วก็ปรับพฤติกรรมรวมถึงแนวคิดของตัวเองนะคะให้ล้อไปกับสิ่งที่คนประสบความสำเร็จเขาทำกันค่ะซึ่งวันนี้นะคะเนื้อความที่เรานำมาฝากกันนะคะเป็นเนื้อความที่ทางอลิส ชอลเดอร์นะคะได้เขียนเอาไว้นะคะที่เว็บไซต์ time.com ค่ะ โดยเขาเขียนไว้น่าสนใจทีเดียวนะคะเขาบอกว่าเขาไปลองดูนะคะแล้วก็ไปนำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จของทั้งบิลเกตส์นะคะแล้วก็วอร์เรน บัฟเฟตต์รวมถึงสตีฟ จ็อบส์ด้วยนะคะเป็น3คนที่เป็นคนประสบความสำเร็จในด้านต่างๆที่แตกต่างกันนะคะอย่างบิลเกตส์แล้วก็วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเป็นมหาเศรษฐีอันดับ1แล้วก็อันดับ2ของโลกซึ่งความสำเร็จของเขาไม่ใช่แค่ในเรื่องการเงินเท่านั้นนะคะเพราะว่านอกจากเรื่องการเงินแล้วเขายังมีการแบ่งปันคืนสู่สังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นผ่านมูลนิธิผ่านการบริจาคหรือแม้แต่ในการมอบองค์ความรู้ต่างๆให้กับคนรุ่นหลังๆอย่างเราๆนั่นแหละค่ะส่วนสตีฟ จ็อบส์เองนะคะก็เป็นเจ้าพ่อ innovation ตัวจริงเลยแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าองค์ความรู้แล้วก็แนวคิดของเขานะคะก็ยังคงนำมาปรับใช้ได้กับคนในยุคนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ทำให้คนเหล่านี้ประสบความสำเร็จคืออะไรกันค่ะเรื่องนี้นะคะทางด้านของผู้ที่นำมาเขียนนะคะบอกว่า สิ่งที่เขาไปสัมภาษณ์มาไม่ว่าจะเป็นบิลเกตส์ วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะหรือว่าสตีฟ จ็อบส์นั้นพูดตรงกันเลยค่ะว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จก็คือต้องโฟกัสนะคะโฟกัสก็หมายถึงว่าต้องพุ่งตรงไปที่ความสนใจ หรือว่าตั้งใจทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างสุดความสามารถนะคะโดยอย่างบิลเกตเองนะคะเขาก็มีความชัดเจนในเรื่องของ Microsoft ค่ะโดยวอลเตอร์ ไอแซคสันนะคะผู้เขียนหนังสือ The Innovator เขียนไว้นะคะว่าความแตกต่างระหว่างผู้ก่อตั้ง Microsoft 2 คนนะคะก็คือบิลเกตแล้วก็พอล แอลเลนนะคะก็คือทางด้านของแอลเลนนั้นมักจะมีความคิดมากมาย แล้วก็ทำหลากหลายอย่างที่แตกต่างกันค่ะโดยแอลเลนเองเคยบอกไว้นะคะว่าวันที่เขาเนี่ยตัดสินใจที่จะเรียนรู้ศึกษาแล้วก็ลงมือทำในทุกๆอย่างแต่เกตนั้นจะทำในทางตรงกันข้ามค่ะ โดยบิลเกตจะทำเพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าจะทำอย่างจริงจัง แล้วก็ทำแบบสุดความสามารถ อย่างเช่น จะไปนั่งแกะโปรแกรมอะไรบางอย่างนะคะ โดยใช้เวลาอยู่หน้าจอเนี่ย1 เดือนเต็มเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อยู่อย่างนั้นตลอดอย่างมีวินัย และนั่นนะคะเขาก็ยอมรับว่าบิลเกตนี่แหละเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้ Microsoft ยิ่งใหญ่อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือสตีฟ จ็อบส์นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าพ่อนวัตกรรมนะคะซึ่งแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้วนะคะแต่วิธีคิดของเขาก็ยังคงวนเวียนอยู่ในคนยุคนี้ไม่น้อยทีเดียวนะคะ โดยจ็อบส์เคยพูดเอาไว้นะคะว่าถ้าอยากทำงานอะไรให้ดี สิ่งที่เขาเลือกทำก็คือตัดสิ่งที่ไม่สำคัญ หรือโอกาสที่ไม่จำเป็นทิ้งไปซะ ซึ่งแม้แต่โอกาสเองถ้าไม่จำเป็นเขาก็ไม่เลือกที่จะทำนะคะ นั่นหมายความว่าจ็อบเองนั้น specific หรือว่าโฟกัสอยู่กับบางสิ่งบางอย่างอย่างแท้จริงค่ะถ้าจำกันได้จ็อบส์เคยโดนไล่ออกจากบริษัทของตัวเองนะคะนั่นก็คือ Apple ค่ะ โดยโดนไล่ออกไประยะหนึ่งนะคะ ก่อนที่ Apple จะดูท่าไม่ค่อยดี แล้วก็ถูกเรียกตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดยในปีที่จ็อบส์นะคะถูกเรียกตัวกลับมาก็คือในปี 1998 ค่ะ ณ วันนั้น Apple นะคะมีสินค้าที่มีความแตกต่างกันในแง่ของฟีเจอร์อยู่ 350 ประเภทด้วยกันนะคะ หรือว่ามีสินค้ามากกว่า 300 รายการ แต่วันที่จ็อบส์กลับมาในปี 1998 เขาตัดสินใจโฟกัสแล้วก็เลือกทำเฉพาะสินค้า 10 อย่างเท่านั้นนะคะที่เป็นสิ่งที่สร้างประสบการณ์ให้กับผู้ใช้งาน แล้วก็เป็นความเข้าใจที่ง่ายๆนะคะและนั่นก็เลยทำให้สตีฟ จ็อบส์กลับมามีบทบาทในสังคมเทคโนโลยียุคปัจจุบันอีกครั้งนะคะ แล้วก็ทำให้ Apple กลับมาพังงาดได้นั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่สตีฟ จ็อบส์เขาทำแล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของการโฟกัสนะคะ ส่วนคนสุดท้ายค่ะ เจ้าพ่อการลงทุนฉบับ VI หรือว่า Value Investor Warren Buffett นะคะ โดยต้นแบบนักลงทุนหุ้นคุณค่าอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ สิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะให้ความสำคัญกับทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนที่ไม่เกี่ยวข้องเขาไม่สนใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะเรื่องวิทยาศาสตร์นะคะ หรือแม้แต่เรื่องวรรณคดีหรือการเดินทางและสถาปัตยกรรมเขาจะไม่สนใจเลย ดังนั้นเขาจะมีเวลาเต็มที่ในการพุ่งเป้าไปที่เรื่องของการลงทุนเท่านั้นนะคะเรียกได้ว่าชีวิตเขาคือการลงทุนเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยเขาบอกไว้นะคะว่าการลงทุนให้ประสบความสำเร็จต้องใช้เวลา ต้องใช้วินัยและต้องใช้ความอดทน เวลาวินัยและความอดทน 3 อย่างนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนหรือว่าพยายามให้เต็มที่อย่างไร ยังไงก็ต้องใช้ระยะเวลาถึงจะประสบความสำเร็จได้ เขายกตัวอย่างน่าสนใจทีเดียวเขาบอกว่าเหมือนถ้าเราจะผลิตลูกขึ้นมา 1 คนเนี่ยนะคะ ถ้าเราต้องการมี one baby เนี่ยนะคะ เราไม่สามารถที่จะให้ผู้หญิง 9 คนมาท้องใน 1 เดือน เพื่อให้ได้มีเด็ก 1 คนออกมาได้นะคะ ยังไงเราก็ต้องให้ผู้หญิงท้อง 1 คน แล้วก็กินระยะเวลา 9 เดือนต่อไปนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เขาทำนะคะ แล้วเขาก็เลือกที่จะอ่านบรรดาบทความต่างๆ มากมายกว่า 500 หน้าทุกๆวันนะคะ และเขาบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ แต่เชื่อว่าน้อยคนนักที่จะลงมือทำเพราะว่าหลายคนอยากจะรวยเร็วประสบความสำเร็จเร็วนะคะ แต่เขาบอกไว้ว่าถ้าเราจะโฟกัสแล้วก็ต้องให้เวลากับมันด้วยนะคะ ก่อนจะเบรกกันทิ้งท้ายสั้นๆนะคะคุณผู้ชมว่าใครตั้งคำถามว่าทำไมทำหลายอย่างแล้วไม่ดีอยากให้ดูของแมคโดนัลล์ค่ะแมคโดนัลล์ถ้าย้อนกลับไปนะคะสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จก็คืออาหารที่กินง่าย ใช้เวลาในการบริการอย่างรวดเร็วและราคาถูกนะคะ แต่วันหนึ่งค่ะเขาเปลี่ยนแปลงค่ะเขามีเมนูหลากหลายมากขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้พนักงานสับสนนะคะ แล้วก็ทำให้ในส่วนของคิวที่ต้องรอเนี่ยนานขึ้น แล้วก็ทำให้ลูกค้าบ่นนะคะ และสุดท้ายเขาก็เลยต้องกลับไปเป็นแบบเดิมคือใช้เวลาที่สั้นจากอาหารที่มีเมนูน้อยอย่างนะคะ นั่นคือการโฟกัสในสิ่งที่เขาทำเพราะว่ายิ่งทำมากก็ทำให้จุดเด่นนั้นน้อยลงนั่นเอง นี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะคะ อย่าลืมโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำด้วย
ทิ้งท้ายกันด้วยค่ะประชาสัมพันธ์นะคะจากบลจ.กรุงไทยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะลงทุนในกองทุนเปิดกรุงไทย Smart Invest 3 เดือน 2 นะคะเปิดเสนอขายแล้ววันนี้ถึง 8 พฤษภาคมค่ะโดยอายุโครงการ 3 เดือนนะคะลงทุนในตราสารหนี้ภาคเอกชนประมาณ 70% นะคะผลตอบแทนประมาณ 1.9% ต่อปีไม่เสียภาษีค่ะสนใจสอบถามได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศหรือว่าโทรไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 686 6100 กด 9 ค่ะ
ช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดคุยกันต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนค่ะ แต่เป็นในแง่ของสินค้าโภคภัณฑ์หรือว่าราคาพลังงานกับอาจารย์มนูญสิริวัลในรู้ก่อนรวยกว่าสักครู่เดียวค่ะ
คิดจะลงทุนทั้งทีเราคิดว่าคุณต้องการมากกว่าแค่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ เลือกลงทุนกับกองทุน KT Plus ของบลจกรุงไทย เพราะให้โอกาสรับผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ รับเต็มๆไม่ต้องเสียภาษี รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนถึงวันที่ขายคืนหน่วยลงทุน ลงทุนง่ายๆไม่มีขั้นต่ำและรับเงินค่าขายคืนในวันทำการถัดไป สนใจให้เงินทำงานแทนคุณ ติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือบลจกรุงไทย โทร 026866100 กด 9 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
บทบาทกกพ งานกำกับดูแลของกกพ คือ การบริการตรวจสอบมาตรฐานการบริการด้านไฟฟ้าให้ได้คุณภาพสูงสุด การส่งเสริมการมีส่วนร่วม เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีบทบาทในเรื่องพลังงานมากที่สุด การประกอบกิจการพลังงาน ออกใบอนุญาตให้ผู้ที่ต้องการประกอบกิจการด้านไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติ เพื่อให้เกิดความมั่นคงของกิจการพลังงานไทย และสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชน เพื่อให้พลังงานมีใช้อย่างทั่วถึง พอเพียงและยั่งยืนนั่นเองครับ เข้าใจไฟฟ้าแล้วจะรู้ว่าไฟฟ้าน่ากดไลค์
ขอบคุณทุกความรู้ ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปัน จนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงามทั่วประเทศ เป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน 20 ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท.
กลับมาติดตามกันต่อเลยนะคะช่วงที่ 2 ของรายการรู้ก่อนรวยกว่าค่ะชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของราคาพลังงานกันนะคะต้องยอมรับว่าราคาพลังงานเป็นขาลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะปรับลงมาประมาณถึง 50% ด้วยกันหลายคนตั้งคำถามนะคะว่าช่วงขณะนี้ที่มีการ rebound ขึ้นมาได้ยืนอยู่ประมาณ 55-56 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะคะในส่วนของน้ำมันของเวสต์เท็กซัสนะคะในของสหรัฐอเมริกานั้นถือว่าเป็นการ rebound ขึ้นแล้วก็สะท้อนภาวะขาลงที่สิ้นสุดแล้วหรือยังนะคะเราจะมาพูดคุยประเด็นนี้พร้อมกันกับทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานคุณมนูญสิริวัลอยู่กับเราแล้วด้วยสวัสดีค่ะคุณมนูญคะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะวันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของราคาพลังงานนะคะถามอาจารย์แบบนี้ค่ะว่าระดับราคาที่เราเห็นณขณะนี้เริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้นถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้สะท้อนภาวะราคาน้ำมันขาลงยุติหรือว่าสิ้นสุดลงแล้วหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ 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 ก็นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คิดว่าอย่างนั้นนะครับคิดว่าราคาที่มันปรับลดลงเนี่ยนะครับมาเป็นเวลา6เดือน
ค่ะ
เต็มๆเนี่ยนะครับก็น่าจะผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าจุดต่ำสุดนั้นเนี่ย WTI ลงไปเกือบ40เหรียญสหรัฐต่อแบเรล
ค่ะ
แล้วก็ Brent นั้นก็ลงไปประมาณ58เหรียญ
อือฮึ
สหรัฐต่อแบเรล คาดว่าขณะนี้เนี่ยราคาน่าจะอยู่ในภาวะที่เรียกว่ามีเสถียรภาพแล้ว
ค่ะอือฮึ
โอกาสที่จะลงไปต่ำสุดขนาดนั้นเนี่ยน่าจะน้อยแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ลงไปอีกนะครับ
อือฮึ ค่ะ
นักวิเคราะห์หลายคนให้ความเห็นว่าถึงแม้ว่าตอนนี้ราคาจะปรับขึ้นมา ประมาณสัก 20% แล้วในรอบ
ค่ะ
15 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเมษาเนี่ย
อือฮึ เมษายน
มาจนกระทั่งถึงบัดนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆเนี่ยขึ้นมาประมาณ
อือฮึ
20% แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าราคาจะไม่กลับลงไปอีกนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าที่มันขึ้นมา 20% เนี่ยมันเป็นผลมาจากเรื่องของ สถานการณ์ในเยเมน
อืม
ซึ่งซาอุดิอาระเบียเนี่ย ส่งกองกำลังแล้วก็ทิ้งระเบิดนะครับ
ค่ะ
ในเยเมน
อือฮึ
ก็ทำให้เกิดความตึงเครียดขึ้นมาในภูมิภาคตะวันออกกลาง
ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมีรายงานว่าผลิตน้ำมันดิบได้ลดลง
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าผู้ผลิต shale oil เนี่ย มีการปรับลดไอการผลิตน้ำมันลงเนื่องจากราคามันถูกมากนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แต่สองปัจจัยนี้เนี่ยก็เลยทำให้ราคาน้ำมันขึ้นมา
อืม
แต่เรื่องของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อปัจจัยพื้นฐานยังไม่เปลี่ยนเนี่ยปริมาณน้ำมันเนี่ยมันยังล้นตลาดอยู่
ค่ะ
โดยประเมินกันว่าโอเปกเนี่ยยังผลิตน้ำมันดิบออกมาล้นตลาดอยู่ถึงเกือบ2ล้านบาร์เรลต่อวันเพราะฉะนั้นมันยังมีโอกาสครับที่ราคาน้ำมันจะกลับไป
อืม
ลดลงได้อีก
ค่ะ
นะครับแต่
แปลว่าเราต้องจับตาเรื่องของเยเมนกับซาอุถ้าเรื่องนี้คลี่คลายหรือว่าเบาบางลงเมื่อไหร่สถานการณ์ราคาน้ำมันก็จะกลับมาสู่
ครับ
fundamental หรือว่าพื้นฐานใช่ไหมอาจารย์
คือปัญหาเนี่ยตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เยเมนเป็นแค่ปัจจัยเดียว
อืม
นะครับมันยังมีปัจจัยอื่นนะครับเช่นปัจจัยเรื่องของอิหร่าน
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังจะทำความตกลงกับทางด้านชาติตะวันตก
อือฮึ
ในเรื่องของการคว่ำบาตร
ค่ะ
ก็ตกลงกันไปได้ในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าจะต้องรอไปจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายน
อืม ค่ะ
ถึงจะมีข้อตกลงที่สมบูรณ์ออกมา
อือฮึ
ระหว่างนี้เนี่ยอิหร่านก็ต้องไปจัดการปัญหาภายในของตนเองว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องเครื่องหมุนเวียนที่ทำให้ยูเรเนียมมันมีความบริสุทธิ์เข้มข้นอะไรเนี่ยจะต้องไปลดจำนวนลงซึ่งถ้าสามารถจะทำได้ตามข้อตกลงเบื้องต้นที่ตกลงกันไว้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เดือนมิถุนายนอิหร่านก็จะได้รับการ ผ่อนผัน
ค่ะ
เรื่องของการคว่ำบาตรถึงตอนนั้นอิหร่านก็จะส่งออกน้ำมันได้เพิ่มขึ้น
ทางเศรษฐกิจ อืมใช่ค่ะ
พออิหร่านส่งออกน้ำมันได้เพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนมันก็จะไปกดดันราคาในตลาดราคาตลาดก็จะปรับลดลง
อืม ค่ะ
งั้นเราจะเห็นว่ามันมีปัญหาเยเมนซึ่งจะทำให้ราคาเพิ่มขึ้นและถ้าปัญหาเยเมนมันผ่อนคลายราคาก็จะลดลง
ค่ะ
ปัญหาอิหร่านถ้าตกลงกันได้ราคาน้ำมันก็จะลดลงใช่ไหมครับมันจะมีปัญหาหลายอย่าง
อือฮึ น้ำหนักส่วนไหนมากกว่ากันคะระหว่างปัจจัยลบและบวกต่อราคาน้ำมัน
ตอนนี้ปัจจัยลบน่าจะมากกว่านะครับเพราะว่าปัจจัยลบก็คืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเรื่องของอิหร่านก็เป็นปัจจัยลบนะครับเรื่องของ
อืม ค่ะ ค่ะ supply ล้นตลาด
supply ล้นตลาดที่โอเปกผลิตน้ำมันดิบออกมา
อืม
มากกว่าความต้องการ
อือฮึ
โดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผลิตน้ำมันดิบออกมาถึง 10.3 ล้านบาร์เรลต่อวัน
ค่ะ
สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาอันนี้เป็นปัจจัยลบทั้งสิ้น
อืม ค่ะ
นะครับ
ภาพรวมของทิศทางราคาน้ำมันที่เรายังเห็นปัจจัยลบมีน้ำหนักกดดันอยู่ณขณะนี้อาจารย์มองว่าแล้วระยะต่อไปในช่วงไตรมาส
ครับ ครับ
2 ไปจนถึงปลายปีนี้นะคะโอกาสของแนวโน้มจะเป็นในรูปแบบไหนอะคะอาจารย์
ครับ ไตรมาส 2เนี่ยนักวิเคราะห์ก็บอกว่าอาจจะเห็นราคาน้ำมันปรับตัวลดลง
อือฮึ
อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ตอนนี้ขึ้นมานะครับก็อาจจะลดลงไปได้ถึงระดับ
ค่ะ
50 เหรียญ
อืม
สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ
ค่ะ
และหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงปลายปีเนี่ยก็อาจจะ rebound ขึ้น
อือฮึ
ทั้งนี้เพราะช่วงปลายปีเนี่ยเศรษฐกิจอาจจะฟื้นตัว
ค่ะ
ขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ทางด้านของ ความต้องการน้ำมันเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นในช่วงฤดูหนาวเพราะฉะนั้นราคาปลายปีเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นอาจจะมาขึ้นมายืนอยู่ระดับ
อืม
60 เหรียญหรือ 60 เหรียญเศษๆ
อือฮึ
นะครับนักวิเคราะห์บอกว่าอาจจะขึ้นมาถึง 65 แต่พอขึ้นมาถึงระดับ
อืม
65 เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีปัญหาซ้อนขึ้นมาก็คือว่าผู้ผลิต shale oil ในสหรัฐเนี่ยก็จะกลับมาผลิตน้ำมันดิบเพิ่มขึ้น
ค่ะ อะฮะเพราะว่าราคาสูงขึ้น
เพราะราคาสูงขึ้นงั้นตรงนี้เนี่ยปัจจัยชี้ขาดเนี่ยมันจะอยู่ที่ระหว่าง OPEC กับ non OPEC
อื
ว่าจะเจรจาทำความตกลงกันได้หรือไม่
ม ค่ะ
ในเรื่องของโควต้าการผลิต
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย OPEC บอกว่าหัวเด็ดตีนขาดไม่ลดการผลิต
ใช่ค่ะ
งั้นถ้าจะมีการลดการผลิตเนี่ยต้องลดด้วยกัน
อื
นะครับซึ่งก็มีการเจรจากันลับๆอยู่แต่ว่า
ม หลายครั้งแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
หลายครั้งครับแต่ว่ายังตกลงกันไม่ได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้ามีการตกลงกันได้ว่าเอาละจะช่วยกันลดการผลิตอันนี้เนี่ยก็จะดึงเอาราคาน้ำมันขึ้นมา
อะไรจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ฝั่ง non OPEC เขายอมลดกำลังการผลิตล่ะคะอาจารย์
ครับ ก็ปัจจัยหลักก็คือ OPEC ก็จะกดดันราคาน้ำมันไปเรื่อยๆนะครับถ้ากดดันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ถูก
ไปเรื่อยๆ อืม
ทำให้ผู้ผลิตที่มีต้นทุนสูงกว่าเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องเลิกผลิตไปโดยอัตโนมัติ
เหมือนสถานการณ์บีบบังคับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าราคาน้ำมันมันอยู่ระดับ
อืม
60 เหรียญไปเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
ผู้ผลิต shale oil เนี่ยยังไงก็ต้องเลิกผลิตอยู่ดี
ต้นทุนของ non OPEC อย่างพวก shale oil อย่างสหรัฐเนี่ยนะคะประมาณกี่บาร์เรลต่อหน้าหลุมอะคะอาจารย์
ครับ ครับ ก็มันแต่ละหลุมไม่เท่ากันแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็น่าอยู่ที่ประมาณ
ไม่เท่ากัน
65 ถึง
อืม
70 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นที่ปิดหลุมไปต่างๆก็เพราะว่าทางด้านของต้นทุนเนี่ยมากกว่าราคาขายนั่นเอง
ครับ ครับ ครับแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือมีกลุ่มหนึ่งซึ่งยังคงต้องผลิตอยู่ทั้งนี้เพราะว่าได้ลงทุนไปแล้ว
อืม อื
ในเมื่อลงทุนไปแล้วเนี่ยก็ถ้ายังผลิตแล้วมันยังคุ้มค่าใช้จ่าย
ม ค่ะ
มันก็ต้องผลิตต่อไป
อือหือ
นะครับคือให้ cover ไอ้ cash cost นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าคนไหนที่มันลงทุนมานานแล้วแล้วคิดว่าผลิตไปแล้วไม่คุ้มเนี่ยเขาก็ปิดไป
อาจารย์มองว่า timing ของการต่อกรกันระหว่าง
ครับ
OPEC กับ non OPEC จะยาวนานไปอีกกี่ปีอะคะ
ครับ ผมคิดว่าก็คงยืดเยื้อไปอย่างน้อยก็6 ปีเอ้ยไม่ใช่6
6ปี
ปี6 เดือนนะ 6เดือนถึง 1 ปี 6 เดือนถึง1 ปีครับ
อ๋อก็คือถึงสิ้นปีอืมค่ะ
ครับ
แล้วบทสรุป
ครับ
น่าจะขึ้นอยู่กับอะไรที่เป็น tipping point เลยคะอาจารย์
บทสรุปเลยเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ นะครับที่จะฟื้นตัวหรือไม่
อืม ค่ะ
ถ้าภาวะเศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วความต้องการน้ำมัน เพิ่มสูงขึ้นนะครับอันนั้นเนี่ยก็จะเป็น
อือฮึ
trigger point นะครับที่จะทำให้ทั้งฝ่ายผู้ผลิตทั้ง
ค่ะ
OPEC ทั้ง non OPEC เนี่ยก็ win-win ทั้งคู่
อือฮึ
คือในเมื่อความต้องการสูงขึ้น
demand ขึ้น
demand ขึ้นทั้งสองฝ่ายก็ไม่ต้องมานั่งกดราคากันเอง
ค่ะ
นะครับอันนั้นแต่ว่ามันคงจะต้องเป็นระยะยาวนะครับส่วนอีกอันหนึ่งซึ่งอาจจะสามารถพูดคุยกันได้ก็คือเรื่องของการเจรจา
อืม
ให้ทั้งสองฝ่ายลดการผลิตลง
อือฮึ
โอเปกก็ลดการผลิตลงระดับหนึ่งแล้วก็ฝ่าย
ค่ะ
non OPEC ก็ไม่เพิ่มการผลิตขึ้นนะครับ
อืม แล้วในส่วนของ OPEC เองต้นทุนของเขาที่บอกว่าน้อยกว่า
ครับ
non OPEC เนี่ยประมาณกี่เหรียญได้คะอาจารย์
ครับ ก็เหมือนกันครับแต่ละประเทศแต่ละหลุมก็ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน อือฮึ
แต่ถ้าคิดเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ระดับ 40-50 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลครับ
อืมโอ้ต่างกับทางด้านของ non OPEC เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
จีนมีส่วนในการที่ทำให้ demand ของน้ำมันลดลงมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
เศรษฐกิจจีนเนี่ยมีส่วนมากเพราะว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะนะครับในอดีตนี่ก็เป็นอันดับ2ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกา
อืม ค่ะ
แล้วก็กำลังถีบตัวขึ้นมาจะเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเมื่อเศรษฐกิจจีนชะลอตัวลงเนี่ยก็มีผลทำให้ความต้องการน้ำมันเนี่ยลดน้อยลง
อือฮึ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจีนก็อาศัยช่วงจังหวะนี้นะครับที่ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงค่อนข้างมากเนี่ย
ค่ะ
ก็สะสมน้ำมันเข้าสู่คลังน้ำมันสำรองทางยุทธศาสตร์
อื
ก็เช่นเดียวกับเกาหลีใต้กับอินเดีย
ม อือฮึ
นะครับก็พยายาม ทำเอาดึงน้ำมันเข้า
ค่ะสต็อก
คลังสำรองทางยุทธศาสตร์
อื ม
ก็ทำให้ น้ำมันยังไม่ได้ปรับตัวลดลงมากนัก
ค่ะ
ครับ
ภาพที่อาจารย์เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะผลที่จะเกิดต่อภาพของ real sector หรือว่าเศรษฐกิจที่แท้จริงของโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ
ครับ
OPEC เองสหรัฐเองหรือแม้แต่เอเชียเองอาจารย์ประเมินยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็มีทั้ง
ผลบวกและลบ
ประเทศที่มีทั้งได้รับผลดีและผลเสียนะครับแน่นอนประเทศที่ได้รับผลกระทบก็คือประเทศผู้ผลิตน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างเช่นตะวันออกกลางอเมริกาใต้อะไรพวกนี้นะครับพวกนี้คือประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการที่ราคาน้ำมันปรับตัวลดลง
อือฮึ ค่ะ
งั้นเศรษฐกิจเขาก็จะแย่
อือฮึ
โดยเฉพาะยิ่งประเทศที่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเวเนซุเอลาไม่ว่าจะเป็นอิหร่าน
อือฮึ
หรือไม่ว่าจะเป็นอิรักหรือประเทศที่เป็นผู้ผลิตน้ำมันรายย่อยนะครับพวกนี้ได้รับผลกระทบหมด
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อย่างเช่นซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
แล้วก็ประเทศพันธมิตรในอ่าวเปอร์เซียเนี่ย
อือฮึ
ถึงแม้จะได้รับผลกระทบคือรายได้น้อยลงแต่ว่าเขาเป็นประเทศร่ำรวย
ค่ะ อืม
ก็ไม่ได้รับผลกระทบมาก
ค่ะ
แต่ว่าประเทศที่เป็นผู้ใช้น้ำมันเนี่ยพวกนี้ก็จะดี
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยเราเป็นผู้ใช้น้ำมันรายใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะประหยัดเงินตราต่างประเทศได้
ค่ะ
เราจะเห็นว่า เงินเฟ้อเราลดน้อยลงใช่ไหมครับเรา
ใช่ค่ะ
ค่าเงินเราแข็งค่าขึ้น
อือฮึ
ซึ่งแข็งค่าขึ้นนี่อาจจะไม่ดีสำหรับผู้ส่งออกนะครับงั้นเราก็ต้องดูแต่ละ
ค่ะ
sector ไป
อืมถือว่าในภาพใหญ่นะคะเราเห็นทิศทางราคาน้ำมันที่ปรับขึ้นในช่วงนี้นะคะมาจากปัจจัยที่เป็นปัจจัยระยะสั้นนะคะแล้วก็เป็นทางเทคนิคนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
นะฮะ ครับ
ซาอุดิอาระเบียนะคะที่เขาไปโจมตีในส่วนของเยเมนนะคะแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะกับทิศทางราคาน้ำมันที่อาจารย์มองว่าในไตรมาส
ใช่ครับ
2มีโอกาสปรับตัวลงมาอีกนะคะแต่ว่าในช่วงปลายปีเราอาจจะเห็นการ rebound ขึ้นมาจากช่วงหน้าหนาวของสหรัฐที่มี demand ความต้องการเพิ่มขึ้นแต่ก็จะทำให้ทางด้านของ non-OPEC กลับมามีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นและกดดันราคาอีกด้วยเพราะฉะนั้นต้องเกาะติดทิศทางของราคาน้ำมันอย่างต่อเนื่องซึ่งภาพนี้ก็มีทั้งบวกและลบต่อเศรษฐกิจของนานาประเทศด้วยเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวชวนอาจารย์มนูญมาเล่าแล้วก็มาอัปเดตให้ฟังอีกแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางราคาพลังงานวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
พักกันสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม Product Invest กันค่ะ
คิดจะลงทุนทั้งทีเราคิดว่าคุณต้องการมากกว่าแค่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ เลือกลงทุนกับกองทุน KT Plus ของบลจ.กรุงไทย เพราะให้โอกาสรับผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ รับเต็มๆไม่ต้องเสียภาษี รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนถึงวันที่ขายคืนหน่วยลงทุน ลงทุนง่ายๆไม่มีขั้นต่ำและรับเงินค่าขายคืนในวันทำการถัดไป สนใจให้เงินทำงานแทนคุณ ติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือบลจ.กรุงไทย โทร 026866100 กด 9 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
บทบาทกกพ.งานกำกับดูแลของกกพ.คือการบริการตรวจสอบมาตรฐานการบริการด้านไฟฟ้าให้ได้คุณภาพสูงสุด การส่งเสริมการมีส่วนร่วม เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีบทบาทในเรื่องพลังงานมากที่สุด การประกอบกิจการพลังงาน ออกใบอนุญาตให้ผู้ที่ต้องการประกอบกิจการด้านไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติ เพื่อให้เกิดความมั่นคงของกิจการพลังงานไทย และสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชน เพื่อให้พลังงานมีใช้อย่างทั่วถึง พอเพียงและยั่งยืนนั่นเองครับ เข้าใจไฟฟ้าแล้วจะรู้ว่าไฟฟ้าน่ากดไลค์
ขอบคุณทุกความรู้ ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปัน จนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงามทั่วประเทศ เป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน 20 ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท.
ทิ้งท้ายกันด้วย Product Invest เลยนะคะสำหรับเบรกนี้ค่ะมี 2 ผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการลงทุนที่มากขึ้น ผ่านนิตยสารนะคะหรือว่าเรื่องของประกันชีวิตค่ะ เริ่มต้นกันก่อนนะคะโดยทางด้านของบลจ.บัวหลวงค่ะคุณผู้ชมได้เปิดตัว B More นะคะซึ่งเป็นนิตยสารรายเดือนเพื่อเพิ่มโอกาสการลงทุนที่ดีกว่าให้กับนักลงทุนไทยนะคะซึ่งเป็น digital magazine ที่หาอ่านได้อย่างสะดวกสบายนะคะทั้งแบบออนไลน์หรือว่าดาวน์โหลดไว้อ่านภายหลังก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งจะนำเสนอมุมมองแล้วก็เรื่องราวใหม่ๆด้านการลงทุนนะคะรวมถึงกองทุนรวมตามสไตล์ของกองทุนบัวหลวงด้วย ส่วนใครที่ชื่นชอบการออมรวมถึงได้สิทธิ์ในการคุ้มครองด้วยนะคะ ล่าสุดนะคะเมืองไทยประกันชีวิตนะคะก็ได้ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็ได้เปิดตัว Smile Privilege Application ช่องทางในการมอบสิทธิพิเศษแก่ลูกค้าเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ เพื่อแลกคะแนนรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ได้ง่ายและสะดวกรวดเร็ว ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าในยุคปัจจุบันรวมถึงเป็นอีกช่องทางในการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับลูกค้าเมืองไทยประกันชีวิต แล้วก็สมาชิกเมืองไทยสมายคลับด้วยค่ะ และสำหรับบลจ.ธนชาตนะคะลูกค้าทุกคนนะคะที่เป็นลูกค้าของบลจ.ธนชาตนะคะล่าสุดค่ะทางด้านบลจ.ธนชาตได้ตอบโจทย์ทุกการลงทุนนะคะแค่ปลายนิ้วค่ะ เพียงคลิกไปที่เว็บไซต์ธนชาติ fund.com นะคะซึ่งเป็นการปรับโฉมรูปแบบของการใช้งานให้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น ใช้บริการได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของฟีเจอร์กองทุนรวมตลอด 24 ชั่วโมงนะคะเปิดให้บริการแล้ววันนี้นะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าของบลจ.ธนชาตนะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.ธนชาตหรือว่าธนาคารธนชาตโทร 1770 หรือคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้นะคะธนชาติฟันออนไลน์ .com ค่ะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับรายการประจำวันหยุดวันฉัตรมงคล 5 พฤษภาคม 2558 วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในภาคปกตินะคะจะมีการอัปเดตข้อมูลการลงทุนนะคะรวมถึงข่าวสารที่น่าสนใจอย่างแน่นอนวันนี้เฟิร์นนะคะศิรัถยา อิศรภักดีทีมงานลาไปก่อนพูดคุยกันได้ที่ Facebook รู้ก่อนรวยกว่าสวัสดีค่ะ
ครับก็เนื่องในโอกาสที่ทาง True